สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันณัฐมนต์ดาโรจน์กับรายการ AI AUTO รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเทรนด์สินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในงาน PROPAK Asia สองพันยี่สิบสาม กับงานแสดงสินค้าเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิต แปรรูปและบรรจุภัณฑ์อันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชีย พร้อมต้อนรับผู้ประกอบการกว่า สองพัน แบรนด์จาก สามสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยแสดงสินค้าและนวัตกรรมในกระบวนการผลิต แปรรูปและบรรจุภัณฑ์ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม พร้อมสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์จากกลุ่ม เอ็ม เอส เอ็ม อี ไปจนถึงกลุ่มเกษตรกร งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ไบเทคบางนานั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมในงานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ่า ชื่อนักกิจครับ
นักกิจนะคะตำแหน่งอะไรคะ
ครับผม อ่า เป็นช่างครับ
อ๋อเป็นช่างนะคะ
ครับ ครับผม
เอ่อวันนี้เราอยู่ในบูธอะไรคะ
อ่า Swentech ครับ
อ่า เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ อ่า เครื่องจักรครับ เครื่องแพ็ค packing ทุกอย่างครับ ลายผลิตครับ
อ๋อ แล้ววันนี้มีอะไรไฮไลท์อยากจะนำเสนอไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องโรตารี่นะครับ อ่ารหัสของเขาคือก็คือ อาร์ แซด แปด นะครับ สองสี่ศูนย์ ซี นะครับ เป็นเครื่องบรรจุซองสำเร็จนะครับ ฟังก์ชันของเขาก็คือจะใช้ได้ทั้งอ่าของที่เป็นชิ้นนะครับ อ่าของที่เป็นผงแล้วก็ของที่เป็นน้ำนะครับ
อ๋อ
ครับผมค่อนข้างตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะควบคุมนะครับ
อ๋อ ครอบคลุมหมดเลยว่าจะทำในรูปแบบไหน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ตัวนี้มันใช้งานยากไหมคะ
ฟังก์ชันของเขาจะมีอ่าตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าซองเหลือน้อย เครื่องเขาก็จะ alarm เตือน ลมตกเขาก็จะ alarm เตือน อุณหภูมิไม่ได้เขาก็มี alarm เตือนนะครับอ่า
อันนี้ถ้าเราซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาต้องเอาถุงมาใส่บรรจุอะไรตรงไหนยังไงมั่งคะ
อ่าก็คือเราเอาถุงมาเรียงตรงนี้นะครับ
อ่าค่ะ
เรียงตรง magazine นี้อ่าแล้วก็เปิดการทำงานเขาก็จะทำงานจนซีลออกมาเป็นรูปซองลักษณะนี้เลยครับ
อ๋อค่ะ ตรงนี้ก็คือทำอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่วางถุงไว้
ใช่ครับ
เราต้องคำนวณค่าอะไรไหมคะว่าถุงขนาดเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ย
อ่าก็มีคำนวณค่าแค่อุณหภูมิอย่างเดียวครับ ครับ ตั้งแค่อุณหภูมิให้เหมาะกับถุงว่าถุงลักษณะนี้ความหนาเท่านี้ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะอยู่
อ๋อ จะซีล
ถึงจะไม่ละลาย ใช่ครับ
อ๋อจะซีลกับมันยังไง
ใช่ครับ
อ๋อ แค่อุณหภูมิเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวลำเลียงนะครับ ก็คือเป็นตัวลำเลียงของไปจ่ายด้านบน ซึ่งเป็นหัวชั่งนะครับ ด้านบนจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตัวหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์ตัวนั้นจะทำหน้าที่ขอของตัวเนี้ย ขึ้นไป พอได้ตามจำนวนที่เขาต้องการเขาก็จะสั่งหยุด จนกว่าด้านล่างจะเริ่มบรรจุใหม่ครั้งก็เขาก็จะเรียกลงมาครับ
งั้นขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่กับบูธอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ที่บูธ Ichinen Chemical นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสายป่านค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำไหมคะบูธนี้
ก็สำหรับแบรนด์ Ichinen นะคะ ตอนนี้ในไทยที่เป็น the best ที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำความสะอาดล้างพวกคราบน้ำมันจระบีคราบกาวนะคะ ถ้าเป็นอู่ซ่อมรถโดยทั่วไปก็สามารถใช้ล้างเบรกล้างโซ่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ the best เลยกระป๋องก็คือจะไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลย ถ้าในงานก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ จะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ แล้วราคาข้างนอกจะประมาณเท่าไหร่คะ
เออราคาข้างนอกเราขายอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรจะนำเสนออีกไหมคะ
ก็หลักๆของเราก็จะเป็นพวกดูแลรถยนต์ค่ะ ก็จะเป็นพวกเคลือบกระจกกันน้ำค่ะ ตัวนี้ก็ถ้าช่วงนี้เออเมืองไทยเราก็จะเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเคลือบกระจกป้องกันน้ำไม่ให้เกาะกระจกอะค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ในงานก็เหลือสองร้อยบาทค่ะ
จากปกติเท่าไหร่คะ
ปกติสามร้อยหกสิบค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กับสินค้าและเทคโนโลยีภายในงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบสาม แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าสินค้าและไฮไลท์ดีๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ ออโต้ ดอท คอม แล้ววันนี้ไอซ์กับรายการ AI AUTO ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ